ข้อนี้นะครับ ก็เขาบอกว่าจงหาผลบวก สิบแปด พจน์แรก ของอนุกรมอันนี้ใช่ไหม เราก็มีสูตรอนุกรมอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ปัญหามันก็คือว่ามันเป็นอนุกรมอะไร เป็นอนุกรมเลขคณิตหรืออนุกรมเลขาคณิตนะครับ เพราะว่าสูตรอนุกรมสองอันเนี้ยมันคนละสูตรกัน โอเคปะนะครับ
ครับ
สิ่งแรกที่เราต้อง proof คือมันเป็นเลขคณิตหรือเลขาคณิต
นี่ครับ
อ่า หรือเลขา นะครับ เราก็ต้องมาดูก่อนว่า ถ้าเป็นเลขาคณิตเนี่ย ผลต่างของอันเนี้ยมันจะต้องเท่ากันเสมอ โอเคนะ ผลต่างอันนี้จะต้องเท่ากันเสมอ
ครับ
ฉะนั้นเรามาดูก่อน หนึ่งกับเก้าต่างกันแปดนะครับ เก้ากับยี่สิบห้าต่างกันแปดปะ
ไม่ครับเอ้ย
แปดบวก แปดบวกเก้าไม่ได้ยี่สิบห้าใช่ไหม ไม่ได้ต่างกันแปดแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่อนุกรมเลขคณิตแล้วนะครับ มันไม่ใช่อนุกรมเลขคณิตแล้ว ฉะนั้นเราต้องใช้สูตรของอนุกรมเลขาคณิตแล้วนะครับ อ่ะ พอเรารู้ว่า เอ้ย ต้องใช้สูตรอนุกรมเลขาคณิต เราก็มาลอกสูตรอนุกรมเลขาคณิตนะครับ แต่ปัญหาสูตรอนุกรมเลขาคณิตมีสองอันนะครับ อ่า ปัญหาคือสิ่งแรกที่เราต้องดูว่าเราจะเลือกใช้สูตรอะไรนะครับ ก็ดูว่าผลบวกมันเป็นอนันต์หรือเปล่านะครับ ผลบวกเป็นอนันต์หรือเปล่า ไม่ เพราะเขาเขาต้องการแค่สิบแปดพจน์แรกนะครับ เขาต้องการสิบแปดพจน์แรก เพราะฉะนั้นเราเลือกสมการอันนี้หรืออันนี้มาสักตัวหนึ่ง โอเคปะ
ครับ
นะครับ อ่ะ แต่ก็อย่างที่บอกนะ ต้องดูว่า r มากกว่า เอ่อ absolute r มากกว่าหนึ่งหรือเปล่านะครับ ต้องดูนี้ อันนี้ก่อน อ่ะ คราวนี้สิ่งที่เราต้องรู้เมื่อเป็นเลขาคณิต เราก็ต้องดูสมการมันให้ออกนะครับ เลขาคณิตสมการมันจะเป็นยังไง ก็จะเป็น a n เท่ากับ a หนึ่ง r กำลัง n ลบหนึ่งนะครับ a หนึ่ง r กำลัง n ลบหนึ่งอ่ะ ตัวนี้ a หนึ่งใช่ไหม a หนึ่งเป็นหนึ่งนะครับ อ่า a หนึ่งก็มีค่าเท่ากับหนึ่ง r กำลัง n ลบหนึ่งหมายถึง r กำลังหนึ่งลบหนึ่ง
สิบแปด
ถูกต้องปะหนึ่งลบหนึ่งก็ได้
อ๋อ
r กำลังศูนย์อ่ะ
ศูนย์ครับ
เราก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร a หนึ่งคราวนี้ a สองเป็นเก้าอันนี้ a สอง เอ สอง ก็มีค่าเท่ากับ เอ หนึ่ง ซึ่งก็คือหนึ่ง ใช่ไหมฮะ R กำลังหนึ่ง ใช่ปะ เอ หนึ่ง R กำลังหนึ่ง นะครับ เอ๊แต่สูตรนี้จะได้หรือเปล่านะ ลองดู เอ สอง มีค่าเท่ากับหนึ่ง R กำลังหนึ่งก็คือเป็น เก้า เอ้ยขอโทษ R กำลังหนึ่งเป็นเก้า คิดดีๆนะ คราวนี้ เอ สาม เท่ากับ เอ หนึ่ง คือหนึ่ง นะครับ คูณด้วย
ยี่สิบ
R ถ้าเราเป็นเก้า ก็ต้องเป็นเก้ากำลังสอง เก้ากำลังสองได้แปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ดเราได้ อาร์ สาม ป่ะ
ไม่ครับ
ไม่นะครับ เพราะฉะนั้นสูตรต้องเช็คดีๆนะ นะครับ สูตรตรงนี้เช็คดีๆนะครับ อ่า คือไอ้สูตรข้างบนเนี่ยมันไม่ได้ตายตัวนะครับ อ่า คราวนี้หลังจากเช็คไปเนี่ยนะครับ อันนี้ต้องอยู่ที่ประสบการณ์การทำโจทย์นะฮะ มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็การหา เอ เอ็น ของอนุกรมชุดนี้นะครับ ครูได้ว่าเป็น สอง เอ็น ลบหนึ่ง ทั้งหมดกำลังสองนะครับ เรามาแทนกันดู ถ้า เอ หนึ่ง นะครับ ก็เท่ากับ สอง คูณด้วยหนึ่ง ลบด้วยหนึ่ง ทั้งหมดกำลังสองใช่ไหม ก็เท่ากับ หนึ่ง กำลังสอง เท่ากับหนึ่ง โอเค เอ หนึ่ง ถูกแล้วนะครับ เอ สอง ล่ะ ก็เท่ากับ สอง คูณกับสอง นะครับ ลบหนึ่ง ทั้งหมดกำลังสอง เท่ากับ สาม ถูกต้องปะนะครับ อ่า คราวนี้ เอ สาม ล่ะ เท่ากับ สอง คูณกับสาม ลบด้วยหนึ่ง ทั้งหมดกำลังสอง ก็มีค่าเท่ากับ สอง สาม หก หก ลบหนึ่ง เหลือห้า ถูกต้องไหม ห้ากำลังสอง ยี่สิบห้า
ครับ
นะครับ วิธีการสังเกตว่าทำไมครูถึงรู้ว่าต้องใช้สูตรนี้ มันอยู่ตรงนี้ อันนี้หนึ่งใช่ไหม คือหนึ่งกำลังสองนะครับ อันนี้คือสามกำลังสอง
สอง
อันนี้คือห้ากำลังสอง
สอง
อันนี้คือเจ็ดกำลังสอง อันนี้คือเก้ากำลัง
สอง
สอง เห็นปะนะครับ อันนี้คือสูตรตายตัวของมันนะครับ สองเอ็น
สูตรกำลังสองเนี่ย
ลบหนึ่ง เนี่ย คือการสูตรหาเลขคี่ สูตรหาเลขคี่นะครับ สูตรหาเลขคี่มันจะเป็นอันนี้นะครับ จากที่เราสังเกตเนี่ยทุกตัวเป็นเลขคี่หมดเลยเห็นปะนะครับ อ่า ครูก็รู้ทันทีว่าโอเค มันต้องใช้สูตรหาเลขคี่แน่นอน เสร็จแล้วมันยกกำลังสองใช่ไหม ก็ยกกำลังสองไปนะครับ อันนี้คือไม่ได้อะไรพิเศษนะฮะ อันนี้คือถ้าทางที่ดีควรจำนะ นะครับจำนะฮะควรจำไว้นะครับ ก็คือเอาสูตรหาเลขคี่เนี้ยมายกกำลังสองนะครับ อืม นะครับ สูตรที่ได้ก็เลยตายตัวนะครับ สูตรสูตรค่อนข้างตายตัวนะฮะ ก็จะได้ว่าสูตรมันคือ an เท่ากับ สอง n ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสอง อันนี้จำนะฮะ นะครับ คราวนี้เราทำไงต่อ เราก็ take sigma เข้าไปนะครับ หรือใส่ sigma เข้าไปแหละนะครับ ใส่ sigma ตามจำนวน n พจน์นะครับ ก็ได้เท่ากับ sn นะครับ อ่า อันนี้ก็ใส่ sigma นะครับ ก็จะได้ sn เนี่ยจาก an ใช่ไหม เราใส่ sigma เข้าไปนะครับ ตั้งแต่ n เท่ากับ หนึ่ง ถึงตัวที่ สิบแปด เขาต้องการแค่ สิบแปด ตัวนะครับ แล้วเราก็ใส่สมการนี้เข้าไปเลย ทั้งหมดกำลังสองนะครับ โอเคไหม
ครับ
นะครับ คราวนี้ต่อมานะครับ เฮ้ย พอมันเป็นกำลังสองเนี่ย ดูสูตรกดในสูตรสิ มันไม่ มันเราไม่สามารถกระจายซิกมาเข้าไปในยกกำลังสองสมบูรณ์ได้ถูกต้องปะ เพราะฉะนั้นทางแก้นะครับ แก้ ก็ต้องทำให้มันเป็นทำกำลังสองสมบูรณ์ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก็ sn ก็เท่ากับซิกมานะครับกำลังสองสมบูรณ์ก็คือหน้ากำลังสองใช่ปะบวกอ่ะอันนี้ลบนะครับ
หลังกำลังสอง
ลบสอง
หลังกำลัง
หน้าหลังนะครับ แล้วบวกด้วยหลังกำลังสองถูกต้องครับ แต่ว่าเราลืมเราลืมตัวตรงกลางนะครับ อ่ะคราวนี้พอมันอยู่ในรูปนี้เราก็จะ take ซิกมาเข้าไปได้แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น สี่ เอ็น กำลังสองลบ สี่ เอ็น นะครับ บวกหนึ่งอ่า คราวนี้เราก็กระจายซิกมาเข้าไปได้แล้วนะครับ เพราะมันอยู่ในรูปบวกลบแล้ว แล้วก็เอาซิกมาใส่เข้าไปได้นะครับ ก็จะได้เป็นซิกมาของ สี่ เอ็น กำลังสองลบซิกมาบวกด้วยซิกมานะครับของหนึ่งอันนี้หนึ่งโอเคนะนะครับ คราวนี้อ้าวนะครับ เรามีค่า constant ค่าคงที่นะครับ เมื่อมีค่าคงที่เราก็ดึงออกมาข้างนอกได้นะครับ ดึงออกมาได้ ก็เป็นสี่ซิกมาของ n กำลังสองลบสี่ นะครับ บวกด้วยอันนี้ อันนี้ก็คือซิกมาของค่า constant นะครับ ไม่ต้องคิดมากนะฮะ ซิกมาของค่า constant ก็คือเอาไอ้ตัวนี้คูณตัวนี้เลยนะครับ สองตัวนี้คูณกันเลย ก็ สิบแปด คูณหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้มาแล้ว หนึ่ง ตัวนะครับ ได้ซิกมามาแล้ว หนึ่ง ตัว โอเค คราวนี้ n กำลังสองกับ n สูตรไม่เหมือนกัน เช็ค ซิกมาของ n กำลังสองคือสูตรนี้ โอเคปะนะครับ แต่ซิกมาของ n กำลังหนึ่งคือสูตรนี้นะครับ อย่าใช้ผิดสูตรนะ นะครับ อ่า ซิกมาของ n กำลังสองนะครับ ก็เป็น สี่ คูณกับเท่าไหร่ครับ n ส่วนหก คูณด้วย n ลบหนึ่งคูณด้วย สอง n ลบหนึ่งนะครับ อันนี้จำ <laughs> นะครับ ทำอะไรไม่ได้นะครับ จำนะครับ ส่วนซิกมาของ n กำลังหนึ่งก็คือ สี่ คูณด้วย n ส่วนสอง คูณกับ n บวกหนึ่งนะครับ อันนี้กำลังหนึ่งนะ อันนี้สูตรกำลังสองนะครับ แล้วก็บวกด้วยตัวหลังเรารู้แล้วคือ สิบแปด นะครับ เสร็จปุ๊บเขาต้องการพจน์ที่ สิบแปด ใช่ไหม
ครับ
นะครับ ก็เป็น s สิบแปด ก็คือแทน n ด้วย สิบแปด นั่นเองนะครับ คูณด้วย สิบแปด ส่วนหก ส่วนด้วย สิบแปด ลบหนึ่ง <laughs> คูณด้วย สอง คูณ สิบแปด นะครับ คูณก่อนนะ แล้วค่อยมาลบหนึ่งนะครับ แล้วก็ลบด้วย สี่ คูณด้วย สิบแปด ส่วนสอง นะครับ คูณด้วย สิบแปด บวกหนึ่ง นะครับ แล้วก็บวกด้วย สิบแปด โอ้เย่ <laughs> นะครับ อ่ะ เราก็เฮฮา เฮฮาแล้วนะครับ หก สามสิบแปด สี่ สามสิบสอง นะครับ ก็เป็น สิบสอง คูณด้วย สิบเจ็ด
เจ็ด
คูณด้วย สามสิบห้า นะครับ ลบด้วย สอง เก้า สิบแปด เก้า สี่ สามสิบหก สามสิบหก คูณด้วย สิบแปด บวกหนึ่ง เป็น สิบเก้า นะครับ แล้วก็บวกด้วย สิบแปด นะครับ วาซ่า เอ้ย ครูเขียนสูตรผิด sorry ตรงนี้ต้องเป็นบวกนะ นะครับ ก็วาซ่าตรงนี้นะครับ ก็จะได้เป็น สิบแปด เอ้ย ขอโทษ สิบเก้า คูณ สามสิบเจ็ด นะครับ อ่า คราวนี้ถ้าเราสังเกตนิดนึงนะครับ สังเกตนิดนึงเราอาจจะดึงตัวร่วมก็ได้นะครับ ดึงตัวร่วมก็คือดึง สิบเก้า ออกมานะครับ ก็อาจจะดึง สิบเก้า ออกมาได้ เพื่อจะให้คิดเลขได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ใส่วงเล็บสองอันนี้นะครับ แล้วก็ดึง สิบเก้า ออกมา เสร็จแล้วข้างในก็คือ สิบสอง คูณ สามสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ลบด้วย สามสิบหก นะครับ แล้วก็บวกด้วย สิบแปด ทีหลังนะครับ ก็ใช้วิธีดึงตัวร่วมก็ได้ ครูว่าแม่งก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ ตัวเลขก็แย่เหมือนกัน อ่า ก็ เอส เอ็น ที่ได้ก็จะเป็น เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นะครับ อันนี้ครู calculator นะฮะ เพื่อความเร็ว อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ